ค่ะสวัสดีค่ะ
การภูเก็ต
วันนี้พี่ออฟจะไม่หาวนะลูกอ๋อไม่หาวเปล่า
อะไรนะ
อ่ะ
ก้อยจ๋าถาม moment
จ๋า
โมเมนต์พา
ค่ะ
เชียร์คุณพ่อพี่ตูน
พอถือไปผมไปไฟ
ค่ะ
ปังมาก
ส่งกำลังใจ
ก็พาลูกๆเนาะพาลูกๆไปทั้งสองคนเลยค่ะแต่ก่อนเราก็ต้องไปเชียร์คนเดียวตอนนี้แบบลูกสองแล้วก็พ่อก็แบบว่าอยากให้มีลูกๆมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นการส่งพลังให้พ่อ
เป็น
เขาดีใจไหม
เป็นยังไงบ้าง
พอได้ดูพ่อเขาอะ
สุดๆค่ะคือทะเลอ่ะตั้งแต่ขวบหนึ่งอ่ะก็พาเขาดูคอนเสิร์ตแล้วเนาะแล้วตอนเนี้ยเขาเหมือนแบบเขาโตแล้วเขารู้เรื่องมากขึ้นแล้วเขาเห็นพ่ออยู่บนเวทีเขาก็แบบตั้งใจดูแล้วก็ท่อนที่แบบมีการแบบลีดกีตาร์เนี่ยนางก็จะแบบว่าหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วก็ สั่นหัวสั่นเองแบบตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะไรอย่างเงี้ยเปล่าเป็นกีตาร์
พกไปด้วย อ๋อกี
กีตาร์
ตาร์ลม
อากาศใช่เป็นจินตนาการของเด็กว่าฉันกำลังดีดกีตาร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเจอพี่เจฟเจอพี่โจอี้พี่เวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้คนเนี้ยคนนี้คือเขาจำชื่อได้หมดทุกคนเราร้องเพลงบอดี้ได้อะไรอย่างเงี้ยพอเพลงที่เขาชอบขึ้นมาเขาก็จะแบบ
เออ
เตรียมตัวที่จะแบบว่าลีดกีตาร์ขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ตูนว่าไงบ้างพอมีลูกๆไปเชียร์ตลอด
โอ้ปลื้มแหละนางก็ happy นางก็แบบมีความสุขเพราะว่า ลูกนี่คือเหมือนแบบว่ากำลังใจที่สำคัญของเขาเลยอะ
คอนเสิร์ตสามรอบอะพ่อก็คือใช้พลังงานไปเยอะมาก
พี่ตูนเหนื่อยไหม
น็อกเลยไหมคะ
โอ้
น็อกเลยไหม
สุดๆสุดๆจริงๆคือแบบว่า จริงๆมันมีเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ที่แบบว่าหลายคนยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวขอแบบว่า เดี๋ยวขอเอาไปเล่าในช่อง YouTube ของก้อยกับพี่ตูน
ช็อตมาก
ได้ไหมล่ะ
อ่ะเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ล่ะออกอากาศเมื่อไหร่
เขายังอยากรู้ว่าเขา
ออกอากาศเมื่อไหร่อ่ะ
ก้อยโปรยโปรยก่อน
ก็ยังอยากรู้เออ
เปลี่ยนว่า
แล้วค่อยไปดูรายละเอียดเนาะ
แอบโปรโมทนิดนึงไม่ใช่
อ่ะจะได้รู้พร้อมกันเมื่อไหร่ล่ะจะได้รู้พร้อมกันเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ใช่คือจริงๆมันจริงๆกะว่าคลิปเนี้ย
ที่ไหน
จะให้ดูก่อนคอนเสิร์ตแต่ว่าตัดไม่ทันค่ะทุกคนแล้วเราด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรก็เลยแบบว่าใช้เวลาตัดแต่เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
ปอย อ๋อ อ๋อใกล้แล้วเอาแต่ยังไม่ final ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่ด้วย
ได้ดูไม่เกิน วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะอยากรู้แล้วนะเนี่ย
วันนี้
วันนี้29 แล้ว
วันนี้ 29 จ้า
29จะบอกว่าสิ้นเดือนไม่น่าถัดต้นเดือนหน้าได้ดู
เออ
โอ้โห
แน่ๆอาทิตย์หน้าได้ทีอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อันนี้เป็นเรื่องของ
นิดนึงได้ไหมเผื่อคนนี้อยากรู้ไปดูรายละเอียดในนู่น
เป็นเกี่ยวกับใช่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของพี่ตูนนั่นแหละ
เออเออ
แต่เป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกัน
ที่ ใช่แต่ว่ารายละเอียดต่างๆว่าแบบคือถ้าทุกคนได้รู้แล้วก็อาจจะอึ้งได้ว่าแบบ เฮ้ยเขาอยู่บนเวที4 ชั่วโมงได้ 3วันติดได้พลังมาจากไหนได้ขนาด
ได้ยังไง
เออเรา support เขายังไงบ้างเพราะสามรอบไม่ยาก
นั้นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไปทุกรอบก็ลุ้นทุกรอบเอาจริงๆป่ะเพราะว่าด้วยความที่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แสดงก็ดูไปห่วงไปด้วย
เป็นห่วงตลอดเวลา
จริงๆเรากลัวเขาน็อกนะเพราะว่าต้องโฮทุกอย่างหมดอะ
เป็นห่วงตลอด คือพี่ตูนอ่ะเขาเป็นคนที่ เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะพี่ตูนก็คือพี่ตูนพออยู่ต่อหน้าคนดูอยู่บนเวทีอ่ะเขาจะแบบว่าเต็มที่กับทุกอย่างจริงๆคือแบบ ต่อให้เขาจะหมดแรงหมดพลังไงก็ตามเขาก็จะต้องแบบว่าฮึดขึ้นมาแล้วก็ส่งพลังให้ทุกคนให้ได้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าโอเคพ่อจะเป็นยังไงจะโอเคไหมคือแล้วคอนเสิร์ตมันไม่ใช่แค่วันเดียวมัน3วันติดกันก็ยิ่งแบบยิ่งเป็นห่วงว่าแบบรอบสุดท้ายจะไหวไหมพอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าเล่นเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะก็ต้องถ่ายรูปต้องแบบไปต้อนรับไปรอแฟนคลับมีแฟนคลับมายืนรอพี่ตูนอะไรเงี้ยเขากลับบ้านตี
ใช่
2ตี 3ทุกวัน
เขาอ้อนเราไหมคะกลับบ้านไปถึง
ไม่มีแรงอ้อนเลย
คือทุบเลย
คือขอนอนก่อนเลยอันดับแรกใช่แต่เขาสิ่งแรกคือมาถึงมากอด
เออ
โอ
ลูก
แค่
้ย
มากอดลูกอันนั้นคือ
แล้ว
พลังสำคัญ
แล้วกอดเมีย
แล้วเราล่ะคะ
ก่อนเมียไหมเมีย
เมียก็แต่
อันเป็น
ให้รู้ว่าถึงบ้านแล้ว
เหมือน
อ๋อถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วเพราะว่าลูกนอนอยู่ตรงกลาง
เป็นอันที่สองนี้เหรออันที่สอง
เออ
ทำไมเธอ
ก็แบบภรรยาก็แบบถึงบ้านแล้ว
อ๋อ แล้ว
อะจุ๊บหน้าผากนิดนึงให้
เออ
อ่าอ่าอ่า
รู้ นิดนึงนิดนึง
แต่ว่าตอนนี้พี่ตูนโอเคแล้วหมายถึงว่า
ตอนนี้โอเคใช่ใช่แต่ก็ยังต้องแบบต้องหาคุณหมอต้องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคือ
ต้องดูแลต่อไหม เดี๋ยวไปติดตาม
ติดตามไปติดตาม
จะพูดก็เขิน
เออเออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเออ
เป็นช่อง YouTube ช่องใหม่ที่ก้อยกับพี่ตูนทำด้วยกันชื่อช่อง
เออ
อ่า
KTTV
ต้องติดตามเร็วๆนี้
อ่า
ฝากไว้ด้วย
เนาะ
เร็วๆนี้นะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
อาทิตย์หน้าเลย
อ่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วเราก็แบบอยากจะให้ทุกคนแบบได้รู้แล้วก็ส่งกำลังใจ
อย่างก่อน
แสดงว่าตอนคอนเสิร์ตก็คือเราต้องมีทีมแพทย์มีอะไรอย่างนี้มา
ให้พี่ตูน อยู่หลังเวทีตลอด
standby หลังเวที
อ๋อ
standby ตลอด
แล้วเราพร้อมขึ้นชาร์ตเลยไหมถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาตอนนี้เรามีคิดไหม
จะกระโดดลงไปเลย
เออเพราะว่าเรา
แต่โชคดีไม่เป็นอะไร
อ๋อ
เพราะเรานั่งตรงทางยาวอยู่พอดี
ไม่เราอยู่ข้างบน
เออ
จะอยู่ข้าง
เออ
เราอยู่ตรง
บน
อ๋อ
ห้องกระจกเพราะว่าเราพา ก้อยพาทะเลไปด้วยแล้วก็เราแบบว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดมากแต่เรารู้ว่า
อ่า
เออ
เขาอะพยายามที่จะ save ตัวเองอยู่
อ่า
แล้วก็มีแบบ มีคุณหมอมีนักกายภาพมีอะไรต่างๆคนที่แบบ คอยดูแลอยู่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ยใช่คอย support อยู่แต่ว่า
แต่ก็แอบลุ้นทุกวันแอบลุ้นทุกรอบ
ลุ้นทุกวันแต่เท่าที่เห็นก็คือก็ว่าเพราะว่าคนดูอ่ะคือดีมากๆคน
ติดมาก
ส่งพลัง
ดูที่ไปอ่ะส่งพลังให้พี่ตูนเยอะมากแล้วก็มันทำให้เขาก็ไม่ต้องออกแรงที่จะต้องแบบเหมือนบิวแต่จริงๆแล้วเขาก็ใช้พลังอย่างสุดความสามารถของเขานะแต่ด้วยมวลคนดูที่ดีมากๆก็ทำให้ทั้ง3รอบมันผ่านไปได้อย่างราบรื่น
ขอบคุณแทนพี่ตูนไหม
อ่ะ
ขอบคุณแทนพี่ตูนเลยค่ะก็เขียนแบบใน IG แล้วก็รู้สึกว่าทั้ง3รอบเนี่ยคือแฟนพันธุ์แท้จริงๆที่แบบรักแล้วก็รอคอยที่จะได้ดูคอนเสิร์ตใหญ่ของ BodySlam จริงๆไม่ใช่แค่พี่ตูนคนเดียวด้วย
แล้ว
แม่หวายอยากถามถึงลูกแล้วค่ะ
เขาบอกว่าลูกน่ารักมันจะมีต่อไหมคะ
เจอ
ขอบคุณมากฮะ
จะมีต่อไหมคะ
จะดิวจะดิว
ลูกน่ารักจะมีต่อไหมหมายถึงว่ามีอีกคนนึง
เอออยากจะมีต่อไหมหลายคนชมว่าลูกเราน่ารักคนที่สามจะต่อไหม
เออ
40แล้ว
อุ้ย
ไม่พอแล
สมัยนี้
สมัย้
ว
โอ้โห
นี้
เรามีก่อนไหมเราอะ
พี่บุ๋มปนัดดามีตอน 42
เรา มีสักคนดู
อันนี้เรารอเมียอยู่เรารอเมียอยู่
งั้นมีไหม
เรารอเมียกันอยู่
<laughs>
เมียไม่ยอม
ยังไม่มา คิดว่า2คนก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าชายหนึ่งหญิงหนึ่งมันก็
พอละ
แบบกำลังครบแล้วก็กำลังน่ารักแล้วเราก็เขาเริ่มโตที่เราจะได้แบบเริ่มไปใช้ชีวิตกับเขาได้สอนเขาได้อะไร
ครบละ เออสองคนที่ถามพี่ตูนหรือยังเขาโอเคหรือเปล่าสองคน
เราคุยกันแล้ว
อ๋อ
ไปดูในคลิป YouTube
มีแล้ว
ชื่อช่องอะไรคะช่องอะไรคะ
มีคอนเทนต์ออกมาแล้ว
เธอมันเลิศ
ช่องอะไรคะ ช่องไหน
ช่อง KTTV นะคะใช่ใช่คือจริงๆมันคือช่องรัชวินเจอร์นี่เนี่ยแหละแต่
เออต้นเดือนหน้า
เออ
ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นชื่อ
เห็นชื่อ
KT KT ก็คือก้อย
อ๋อก็คือจะเปลี่ยน
ก้อยตูน
ตูน TV นี่คือทะเลแล้วก็
อ๋อ
V คือเวลา
เวลา
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องราวของชีวิตเราทั้งคู่ใครที่อยากรู้ว่าอยู่ภูเก็ตใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะเป็น พาที่ก้อยแบบว่าเป็น influ ให้ภูเก็ตการท่องเที่ยวนิดนึงอาจจะแบบพาไปดูร้านอาหารอร่อยอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เที่ยวสำหรับเด็กอะไรเงี้ยก็คือเราก็รู้สึกว่าเราไปอยู่ภูเก็ตอ่ะ
อืม อืม
เราก็อยากจะทำอะไรให้กับ จังหวัดภูเก็ตบ้างอะไรเงี้ยก็เลยคิดอันเนี้ยขึ้นมา
สรุปก็คือเพื่อนแซวว่าดาราสาวชาวภูเก็ตเรื่องจริง
ดาราสาวชาวภูเก็ตเรื่องจริง
โอ้โหเป็น influ ภูเก็ตไปแล้วหนึ่ง
ก็คือบินไปกลับอย่างนี้
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่
แต่ว่า
โอเค
แต่การท่องเที่ยวเขาก็แบบมาให้เรา
ไม่เรา
เราทำ
ทำ
เอง
เอง
ทำ
เอง
ใช่เราทำ
เอง
เราสปอนเอง
เอง เราทำเอง spon
สำนึกรักสำนึกรัก
ทำเองขึ้นมา
เองใช่แต่ถ้าในอนาคตจะมีสปอนเซอร์มาก็ยินดี
สำนึกรัก ก็โอเค
ก็ยินดีแต่ว่าสำหรับเริ่มต้นอ่ะเป็นสิ่งที่คิดไว้อยู่แล้วเพราะว่า ประเด็นคือทุกครั้งที่เพื่อนมาจะต้องถามว่ากินอะไรดี
เออ
อืม
อ่า
พาลูกไปเที่ยวไหนมีร้านลับไหมร้านแบบว่า
เที่ยวไหนดี
แบบตั้งแต่ร้านแบบ feel แบบว่าร้านบ้านๆเลย
อ่า
ร้าน local เลยไปจนถึงแบบว่าร้านแบบ
คา เฟ่ต่าง
เออ
high-end อะไรอย่างเงี้ยละ
แล้วตอนนี้พี่ก้อยลึกแค่ไหนสำหรับภูเก็ต
จริงๆก็ว่าก็ยังลึกสู้คนภูเก็ตไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็พอที่จะแบบว่ารู้แล้วก็พอที่จะแชร์ให้กับคนอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เป็นเรื่องราวดีๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ และขอบคุณกับ Miss Tourism
นี่พูดตะแหล่งใต้ได้แล้วนะตอนนี้
อะไรนะ แหล่งใต้
หลังแต่ว่า ได้ไหมได้สักคำไหม
ว่าปรือ
เออ
ได้สักคำไหมหลังแต่ว่าคือ
อะไรนะว่าอ่ะ
กูใต้
พูดใต้
พูด
ได้สัก
ได้ไหม
ใต้
หูใต้หูใต้แต่สำเนียงมันดูทองแดงทองแดง
ไม่ได้